สวัสดีครับจ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้ มีเครื่องมือสองนะครับมา รีวิวให้ดูนะครับ ว่าในปี 2023 นี้ยังลื่นอยู่ไหมครับนะครับ ไหนใคร ยังใช้รุ่นนี้บ้างครับในปี 2023 รุ่นนี้ก็หน้าจอ 5.9 นิ้วนะครับ แบต 3,340 มิลลิแอมป์ กล้อง 16 ล้านนะครับ รอม 64 แรม 4 นะครับ จากที่ผม ลองเทสเกม PUBG นะครับ ผม เล่นได้นะครับ เล่นได้ ลื่นอยู่นะครับ ส่วน โซเชียลมีเดีย Facebook Line TikTok อะไรต่างๆเนี่ย ก็ลื่นปกตินะครับ กล้องชัด นี่นะครับ มาเทส TikTok ให้ดูนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ140 บาท
ก็ยังลื่นดีนะครับ นะครับ ถามว่ายังน่าใช้อยู่ไหม ถามว่ายังน่าใช้อยู่ไหมสำหรับ Huawei Nova 2i ในปี 2023 นะครับ คิดว่า ก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีอะไร ช้าจนเกินไปนะครับ Facebook Line อะไรต่างๆก็ยังโหลดได้ปกตินะครับ Line ก็เข้าได้ยังลื่นยังโหลดแอปธนาคารได้ อะไรได้หมดนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้ รันที่ Android 8.0 นะครับ ใช้ CPU Silicon Kirin 659 นะครับ ในที่นี้ผมมัน ปิดแอป ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็เหลือความจำอยู่ 43 กิกะไบต์นะครับ ถ้าเป็นเล่นทั่วไปโซเชียล ตัดต่อภาพ อะไรต่างๆ หรือเป็นใช้เป็น เครื่อง ให้ลูก เล่นในเวลาที่ งอแงนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ถ้ามือสองปัจจุบันนี้ <coughs> ลองเล่นแล้วก็ <coughs> YouTube <coughs> Kids ก็โหลดได้นะครับ YouTube Kids YouTube Kids โหลดได้นะครับ Kids นี่ครับ Kids นี่ YouTube Kids นะครับ ในการโหลดดาวน์โหลดก็เร็วพอสมควรนะครับ เพราะรุ่นนี้ เป็นตัวท็อปนะครับ เปิดตัวมา ก็หมื่น นิดๆนะครับ ถือเป็นตัวธงเรือธงของ Huawei เลยนะครับ มันตัว YouTube นี่นะครับ ก็ลื่นนะครับ ลื่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับที่ ใครยังมองหามือถือมือสองอยู่นะครับ ที่ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ Huawei Nova 2i นะครับ ในปี 2023 อย่างน่าใช้นะครับ วันนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค คลิปนี้สำหรับ ครับมีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ